สนับสนุนโดย ยาสีฟันซอลเกลือตัวจริง เกลือไหนๆก็เลียนแบบซอลไม่ได้ อาหารสุนัขเพชรดิกรี ติ่มซำสูตรต้นตำรับระดับ 5 ดาวจากสุรพลฟู้ดน่ากินต้องลองโปเตโต้สปิกกี้ซีรสใหม่ มันฝรั่งแท่งรสเข้มข้นจากกูลิโกะ เครื่องดื่มคาราบาวแดง
อาไทยไม่อะไรพี่ชายเราเป็นอะไรอะ
อะไรพี่
เดี๋ยว
อะไรพี่
ตัวไปงานแต่งงานมาใช่ไหม
ไม่รู้
พี่รู้ได้ไงไม่มีใครรู้นอกจากพี่
แต่งตัวอย่างนี้ติ๊กเท่านั้น
นี่ไม่ใช่เราอะไร
นี่แลมโบ้
แลมโบ้
แลมโบ้ไงแลมโบ้16
เดี๋ยวแลมโบ้16แล้วเหรอ ไอ้มันมีแลมโบ้4ไม่ใช่เหรอ
แค่4เองนะไป16แล้ว
เฮ้ยนี่มันนานแล้ว16แล้วนี้
เดี๋ยวแล้วไอ้นี่เขาดูแลมโบ้
แล้วนี่อะไร
เรื่องเหรอ
นี่อะไร
ไปดูหนังไทยมา
บอกไปเลย
เรื่องอะไรอ่ะ
จักกะแหลน
เป็นไง
หนังอะไรวะจักกะแหลน
จักกะแหลนมันหนังบู๊
ไม่เห็นจะบู๊เลย
หนังบู๊
มันหนังตลกละมั้ง
หนังบู๊
จักกะแหลนเนี่ยนะ
จักกะแหลน
ชอบหนังบู๊เหรอ
ชอบมาก บู๊นี่อยู่ในสายเลือดเลย ตอน2 ขวบแม่ซ้อมหนังบู๊ให้ดูทุกวัน
เดี๋ยวแม่นี่ราชินีหนังบู๊เลย
ราชินีหนังบู๊
ซ้อมให้ดูด้วย
ให้มันรู้บ้าง
แม่อานี่ทั้งต่อยทั้งตอกทั้งเตะแม่
มีไดล็อกไหมมีบทพูดไหม
แม่
พูดดิ
ไอชูตังกูอยู่ไหน
เดี๋ยวอันนี้มันซ้อมหนังหรือมันซ้อมพ่อวะเนี่ยเฮ้ย
ซ้อมทุกวันเลย
แล้วพ่อ
พ่อไม่อยู่เฉยนะ
โอ้ยสู้
ดารานักบู
ยกมือมาสองข้าง
เอาละ
เลยว่างั้น
พอนะครับพอเดี๋ยวเจ็บหมดแล้ว ยกมือ
พ่อไม่สู้เลยเหรอ
พ่อไม่สู้พ่อ ผมรักพ่อผมมาก
ทำไม
พ่อผมสอนผมตลอดอย่าทำร้ายผู้หญิง
โอ้ นี่ชอบหนังบู๊มีอะไรไอดอลไหมต้นแบบไหม
ไอดอล
ไอดอล
บอกมาเมื่อกี้บอกไปเลย
วูสลีรู้จักไหม
บูสลีรู้จัก
รู้จักดิ
ไม่รู้จัก เกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทัน
ตายซะก่อน
รู้จักดิ
จาพนมต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง อาดูอยู่หน้าหม้อเลยเมื่อไรจะสุก
ไม่ใช่ต้มยำกุ้งแบบนั้นหนังเนี่ยหนัง
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
จาพนม
ออกไปด้านหน้าเลย โอ้
แมวกูอยู่ไหน
จาพนมบ้าเลยมันตา แมว
ช้างช้าง
ช้าง
ตกลงไปดูเรื่องอะไรเนี่ย
จักรแลน
จักรลัน
ใครเล่นเนี่ย
จีจ้า
อ๋อ บู๊เอกนักบู
ตามอามาเลยนะ
เฮ้ยจริงว่ะ
ตามอามาเลย
เป็นใครจะไปตามเขาจะตามมาทำไม
นี่รู้หรือเปล่านี่อันดับไหนแล้วอาไทยกลมกิ๊ก อาไทยกลมกิ๊ก
ทำไม
กระดิกนิ้วในจีจ้าตามมาเลยนะ ตามมาเลยนะ
จริงอ่ะ
มันใหญ่ขนาดไหนกันเชียว
มาไหนมาไหนมาจริงอ่ะมา
ไม่มาจริงจะโดดถีบให้ติดประตูเลยเดี๋ยวก่อน
อ้าว
โอ้โหเฮ้ยจ้าไอ้ควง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 
แม่ควงควง
ควงแขนก็พอแล้ว เขา
พอ
แกไม่ยอมปล่อยเลย
นึกว่างูเหลือมนึกว่างูเหลือมจะกินมือ
งูเหลือมจะกิน
งูเหลือมจะกินอยู่
ไอ้ตกลงหนังเรื่อง
จักรแหลน
จักรแหลน
เป็น comedy action ค่ะ
อ๋อ
ตกลงหนังตลกด้วยบู๊ด้วย
ค่ะ
อ๋อใครกำกับ
เตะไปขำไป
ใครกำกับ
พี่หม่ำ
พี่หม่ำนะนี่ตั้งแต่จีจ้าเข้ามานี่ยังไม่พูดเลยนะส่งสายตาอย่างเดียวเลยนะ
ชมความสวยอยู่
ชมความสวย
ชมสรีระ
ชมสรีระ หันมาชมทางนี้บ้าง ใหญ่จุดใหญ่
เอวยังไม่มีเลย
อย่างนี้เขาเรียกเอวอย่างนี้ไหนโอบดิโอบดิโอบดิ โอ้โห
อะไร
เฮ้ยหน้ามันเข้าพอดีเลยหน้าเข้าพอดี
เหมือนอกถังไอติม
ไอ้กุ้งเดี๋ยวพาจีจ้า
หาแม่
เคยเข้าครัวทำกับข้าวเปล่า
เข้าครัวแต่ไม่ทำอาหารไม่เป็นค่ะ
กลัวน้ำมันกลัวอะไรอย่างงี้ไหม
กลัว
กลัวได้ไงเป็นนางเอกนักบู๊ แล้วมันใช้ฉากถ้ามีไฟอะไรอย่างงี้หนูไม่กลัวเหรอ
ไม่น่าจะกลัว
ไม่คือเท้ามันใหญ่แต่น้ำมันมันเล็กเท้ามันยังมองเห็นน้ำมันมันมองไม่เห็น
หลบทันถ้าเท้ามาหลบทันน้ำมันมาหลบไม่ทัน
นี่อย่างอาไทย เอาเท้าเหยียบตรงนี้เลยได้ไหม
ถึงไหม ถึงไหม
อยากรู้
ถึงไหมถึงไหม
ถึงไหม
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 ถึง
ลองดิลอง
ยกเอายก
จีจ้าก็ถึงแน่อยู่แล้วยก
เอายกให้ดูหน่อย
ยกจ้า
เอายก
เนี่ย
โอ้ยถึงนี่แล้วโอ้โห
เฮ้ยเตะไปถึงตรงนี้ได้ไหมเตะโดนมือพี่ไหมโดนมือไหมเอาติดไว้เลยเหรอ
ติดหมดเลย
ถือไว้ติ๊กถือไว้ ถึงไหมเนี่ย
พี่ติ๊กจับก้นทำไมอะ
อย่าเสียใจ อย่าเสียใจ
เป็นไงความหนาต่างกันไหม
หน้า
ความหนาต่างกัน
เมื่อเช้าออกมาฝันว่าถูกงูเหลือมรัด
นี่เห็นเวลาเขาถ่ายหนังอะแต่ไอ้ผู้ร้ายอยู่ตรงเนี้ย
ว้าย
ปังไปถึงนี่เรายกได้แค่นี้เองอ่ะ
โอ้ย
ได้
คือเขาไม่กล้าโชว์มากเดี๋ยวตะเข็บแตก
กุ้งไปจ้า
มาจ้าครับ
แม่ค่ะจ้าป่ะ
เป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงเขา
แม่คะ วันนี้พาน้องจีจ้ามา
สวัสดีค่ะ
น้องก็ช่างต่างกับพวกเราแม่ดูสิคะ ลำตัวเพียง1 ใน 3ของกุ้ง ต้องซ่อนอยู่แม่จะไม่เห็นอะไรเลยขอบคุณค่ะจีจ้า แม่คะวันนี้แม่ทำอะไรให้น้องทานคะ
กำลังจะทำผัดไทยลูกผัดไทยกุ้งสดจีจ้าเคยเข้าครัวไหมลูก
น้อยค่ะเพราะว่าเนี่ยเจออย่างเงี้ยเข้าไปก็ไม่เอา
กลัวแล้วใช่ไหม
แต่จ้าทำอันนี้เก่งมากเลยนะ
อะไรคะ
ข้าวมาม่า แล้วก็ใส่เข้าไมโครเวฟ
อันนี้พี่ก็ทำได้ แต่อย่างรุ่นเราถนัดซื้อแล้วใช่ไหมจีจ้า
ใช่
อะไรคะแม่
ถ้าทำผัดไทยนะคะเราก็จะเอาเต้าหู้เหลืองเนี่ยมาทอดซะก่อนเนี่ยลูกสักขนาดนี้ก็พอแล้ว
พี่กุ้งไม่ต้องเกรงใจนะคิดซะว่าหนูเป็นแขก
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่มีหน้าที่ของแขกให้ทำเต็มเลยจ้าเอ้ย
ล้างจานด้วยยังโอเคนะ
ถูก แล้วไงคะแม่
ทีนี้แม่จะทำให้กุ้งสุกก่อนเพราะวันนี้เราจะทำ
ผัดไทยกุ้งสดนี่อะไรคะ
นี่จะกำลังจะเจียวกระเทียม
เจียวกระเทียม
เดี๋ยวพอเวลาเราผัดเส้นนิ่มแล้วปรุงรสชาติโอเคถูกใจแล้วเราก็เอาพวกนี้ลงไปคลุกลูกถ้าเราใส่ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยคลุกไปคลุกมาเนี่ยไอ้ของพวกนี้มันก็จะเละหมด
ถ้าเป็นจ้าพี่กุ้งคงเอาทุกอย่างลงรวมกันแล้วรวนทีเดียว
ถูกค่ะไม่แต่ปกติพี่ไม่ทำอย่างนั้นนะคะพี่ซื้อเอา
เราไม่รู้เลยนะรู้เวลาเข้าปากก็จะ
เรามีหน้าที่ชิมไง
ก็จะพูดได้ว่าอุ๊ยไม่อร่อยเลยเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็จะพูดไป
ดีดแล้วโอ้ยเข้าหน้าแม่คราวนี้
กลัวอะไรกับน้ำมัน
ร้อนแม่นี่กินกับข้าวเลยก็ได้นะเนี่ย
เนี่ยทำพอสุกแล้วนะ
จ้าทำไมฉากเร็วขนาดนั้นล่ะคะ
ไม่กระเด็นแล้วนี่ยกออกจากไอ้นี่แล้วลูก
โอ้โห
อันนี้ก็เดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ก่อนนี่รู้ไหมอะไรใช้โป๊
ถูกต้อง
ใช้โป๊หวาน
กล้าๆหน่อยจีจ้ากล้าๆหน่อย
ถูกไหมอ่ะมัน
ถูกหัวไชโป๊
เนี่ยเพราะว่าหัวไชโป๊หวานนี่แม่ก็ล้าง
หวาน
ล้างแล้วบีบน้ำแห้งแล้วนะคะ
ค่ะกุ้งแห้ง
กุ้งแห้งนี่ล้างน้ำแล้วประเดี๋ยวมันจะเค็มไปนะลูกนะ
เนี่ยแม่ใส่ไปแข็งๆนี้เลย
ใส่ไปแข็งๆเงี้ยประเดี๋ยวจะเอาน้ำใส่
เอาน้ำใส่
นี่วันนี้มือมันใส่ถุงมือดัดจริตไปหน่อย
ตอนนี้ถ้าทำไม่ค่อยกระเด็นแล้วกุ้งช่วยผัดไหม
ได้
มาไหมเป็นไงตอนนี้พี่ถึงช่วงกล้า
อันนี้ผัดคนไปทั่วๆ
ออกแนวเหมือนสปาเกตตี้
แต่เปล่าเป็นเส้นอย่างนี้ เฮ้ยดูดีนะดูไม่ยากด้วย
นี่น้ำเริ่มแห้งแล้วนะ อันนี้นะเต้าหู้
ก็ใส่ไปเท่าที่ชอบถูกไหม
ใช่
กุ้งขอลองมั่งได้ไหม
เห็นไหม
มันไม่ดีดแล้ว
ตอนนี้มันไม่ดีดแล้ว เห็นไหมแขกยังอยากจะลองเองเป็นไงแม่
เคี่ยลูกยกสูงๆได้ค่ะ
ยกเส้นสูงๆใช่ไหมแม่มันจะได้เข้าไปข้างในไม่ใช่ ยกให้มันมีช่องร่วงไว้นิดนึงค่ะจีจ้า
ยกไปไหนอะพี่
นั่นไงครับลองของซะแล้วขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าถึงจะเป็นนางเอกหนังบู๊ก็อย่าคิดว่าคุณแม่สุชาไม่กล้าเหวี่ยงนะครับยังไงคุณแม่สุชาก็มาเต็มตลอดช่วงหน้ามาหากันต่อนะครับ